รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกร ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษา มิติความรู้ความคิด ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับการนิเทศติดตามสนามสอบจากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในครั้งนี้ ณ ห้องประชุม สกร ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สกร ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ดำเนินการประเมินมิติประสบการณ์ ผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษาไต่ระดับครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ ราย ผลการดำเนินการมีผู้เข้ารับการประเมินครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต Digital Testing ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ลงพื้นที่นิเทศสนามสอบ ณ โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกร ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จัดโครงการ English is Fun Camp ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำดวนสวรรค์ ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการเพิ่มทักษะผู้เรียนในการใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อการเรียนรู้สำหรับนักศึกษา สกร ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดกิจกรรม โครงการค่ายวิชาการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์สำหรับนักศึกษา สกร ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกร ระดับตำบลทั้ง สิบเจ็ด แห่ง จัดโครงการค่ายวิชาการเรียนรู้เข้าใจภัยยาเสพติด โดยใช้ทักษะกระบวนการลูกเสือนักศึกษา สกร ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ณ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าลำปาว อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ การเรียนรู้ตลอดชีวิต บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลการดำเนินงาน ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาล ตามโครงการพระราชดำริ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรม ดิไอเดน โฮเทล แอนด์ เรสซิเดนซ์ จังหวัดปทุมธานี ห้องสมุดประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมเป็นวิทยากรฝึกอบรม และจัดนิทรรศการเนื่องในวันวิทยาศาสตร์ โดยจัดกิจกรรม ได้แก่ บอลไข่ตอบคำถามได้ความรู้ เกมจับคู่ดาราศาสตร์ กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรม ดี ไอ วาย การทำพวงกุญแจไหมพรม ณ โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ งานนโยบายและเครือข่าย สกร ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ประชุมประจำเดือนเพื่อรับฟังแนวทางและนโยบายการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมบ้านหวาง สกร ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ครู กศน.ตำบล นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันตอบปัญหาเนื่องในวันรพี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สกร.ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ได้รับรางวัลชมเชย อันดับที่ ห้า จัด ณ หอประชุมศาลาเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เข้ารับการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สังกัด สกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครู กศน.ตำบลกลุ่มโซน พานหนองบึง เข้าร่วมพิธีพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวาย เป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เป็นคณะกรรมการในการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และครู กศน.ตำบล ครั้งที่สอง ณ หอประชุม สกร.ระดับอำเภอดอนจาน อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ รุ่นที่สอง ณ วัดเวฬุวัน ตำบลนิคม อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ